สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะต้อน่รับทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีคะ
One to Car Variety ฮะในช่วงตะลุยตลาดรถไปกับ one2car วันนี้อยู่กับบูมแล้วก็ฮอนเหมือนเดิมนะฮะ
ตะลุยตลาดรถไปกับวันทูค่ะ ค่ะ
แต่ความพิเศษของเทปนี้นะครับผมเราไม่ได้แค่พามารีวิวรถธรรมดาธรรมดา
ทำไมคะคุณ
วันนี้นะฮะเราอยู่กันแบบพรีเมียมเพราะว่าดูชื่อ dealer เราด้วยครับ dealer เราชื่อ AB
AB Premium Motor ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ
Premium Motor และนอกจากนี้แล้วครับพี่ก็สามารถที่จะซื้อรถที่ดีมีคุณภาพได้ด้วยนะครับกับโครงการ
ค่ะ
one2car ที่จับมือร่วมกับทางสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับชื่อว่าโครงการรถยนต์มือสองคุณภาพผ่านการตรวจแล้วนั่นเองเวลาเข้าไปในแอปของเราครับคันไหนที่มีโลโก้ขึ้นว่ารถใช้แล้วคุณภาพแบบนี้นะฮะ
อ่า ค่ะ อืม
ซื้อได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีเรียบร้อยผ่านโครงการนี้เรียบร้อยได้รับการตรวจสอบตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับดูรถเดี๋ยวนี้เลยผมไม่พูดเยอะกว่านี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไปดูรถ
ไปเลย
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปลั๊กแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครั่บ
พี่ปลั๊กนะตัวแทนจาก AB Premium Auto นะครับผมคุณผู้ชายนะที่ดูคลิปนี้อยู่
ครับ
จะต้องร้องว้าวเลยแหละ
อย่าปิดเด็ดขาดนะ3คันนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกันเลยฮะคันแรกครับเอาแบบเบาๆก่อน
คันนี้ก็เป็น BMW Z4 โฉม E89 ความพิเศษของคันนี้ก็คือเป็นเครื่องเทอร์โบแล้ว
ค่ะ
2.0 เทอร์โบ
แล้วเกียร์ลากยาวนะ8 Speed ZF ถือว่าคลาสสิกมากอันนี้รถปีอะไรนะพี่นะ
2011 จดทะเบียนปี
2011
2012 คันนี้เป็น M Sport ด้วยโรงงานเลย
M แท้
M แท้เลย
ค่ะ
M มาจากโรงงานเลย
นะฮะล้อแม็กขนาดขอบ 19 คือจะบอกว่ารถนำเข้าแบบ 32 บางคนอาจจะไม่ทราบก็คือ
ครับ
นำเข้าทั้งคัน
มาทั้งคัน
ไม่ได้
ทั้งคัน
ใช่
จดประกอบนะมาตรฐานการประกอบก็คือมาจาก
ไม่ได้
มาจากโรงงานเลย
เมืองนอกเลย
ใช่
อันนี้แบตไว้หลังครับผม
นะครับแล้วก็จะมีตัวกันสัมภาระให้เวลาเราจะเปิดหลังคาเราต้องดึงมาปิดแบบนี้ครับถึงจะ
ครับ
อ่า
เปิดหลังคาได้
ไม่งั้นเขาไม่เปิดให้
ใช่ไม่งั้นเขาไม่เปิด
อ่า
เพราะสรุปเวลาเก็บมันก็เก็บตรงนี้นี่
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าผมทำแบบนี้ครับ รอแบบสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะ
อย่างแรกเลยเราก็จะมองเห็นในส่วนของพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยจะเป็น M แล้วก็ multifunction ครับมี Paddle Shift ให้เล่น
แล้วก็โหมดการขับขี่ก็มี Comfort Sport และ
มี
Sport Plus นะ
ใช่แล้วก็ตัวนี้ได้จอ iDrive มานะครับถ้าเป็นตัว
ครับ
Low ของ Z4 เนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆช่องเก็บของธรรมดา
อ๋อ
คือใครชอบสีแดงถูกโฉลกสีแดงต้องคันนี้เลยนะรถปี 11.12 นะครับวิ่งไป 80,000 เอง
ปีละ 8,000
อยากรู้ราคาแล้วค่ะพี่ปักถ้าเกิดออกใหม่ออกศูนย์เนี่ยป้ายแดงที่เท่าไหร่คะประมาณ
ครับ คือราคาถ้าเป็นตัวนี้นะสเปคนี้เลย
อ่า
M Sport เนี่ย
ค่ะ
อยู่ประมาณสัก4ล้านกลางๆนะวันนี้นะครับตั้งไว้บอกเลยว่า
โอ้โห
1,999,000
1,999,000แต่
มีโปรโมชั่น
กำลังจะบอกเลยว่าแบบแต่
คือวันทูคามาทีไรนี่ต้องมีโปรโมชั่นทุกครั้งเลยลดราคาไป
วันดูคามาทั้งที
100,000 บาท
โอ้
โว้
ครับ 100,000 บาทเลยครับเหลือ 1,899,000 บาทเท่านั้น
ราคาเอื้อมถึงง่ายผ่อนเดือนประมาณ 30,000 กว่าบาทผมว่าลูกเพจคุณลูกค้าหลายท่าน น่าจะอยู่ในแก๊ปนี้กันหลายคนเหมือนกันนะครับนี่แค่คันแรกนะครับผมว่าว้าวแล้วแต่ถ้าอยากได้ว้าวกว่านี้อยากได้โหดกว่านี้เดี๋ยวผมมีคันที่2ให้ไปดูกัน คันที่2ครับผมเป็นแบรนด์ในฝันของ ผู้ชายหลายๆคนเลย
คันนี้เป็น Porsche 718 นะครับ เป็น
ค่ะ
2.0 Turbo เกียร์ PDK
โฉมหน้าตรงนี้สีขาวนะฮะ
ตัวไฟรูปแบบใหม่ของตัว Porsche แล้ว ล้อแม็กตัวคาลิเปอร์ จานเบรกทุกอย่างก็เป็นของ Porsche
ผมขอดูด้านหลังได้ไหมพี่ เพราะว่าปกติเขาจะมี
ได้
service อะไรอยู่ด้านหลังปะ
แค่สำหรับในส่วนของการเก็บของอย่างเดียวนะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องเขาวางตรงกลาง
เครื่องวางกลางเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่าว่า
ครับ
มันจะเป็นยังไง เฮ้ยเปิดเร็วด้วย
เร็วเร็วเร็วครับเร็ว
เหมือนจะเร็วกว่า Z4 คันเมื่อกี้เยอะเลย
เร็วกว่า อยากให้ดูตัวเลขไมล์ก่อนนะครับนี่
เฮ้ยเดี๋ยวรถปีอะไรเนี่ย
30,000นะ ใช่ปี 2017 ครับคันนี้
ขับซิ่งซิ่งหล่อๆมี paddle shift ด้วย
มี paddle shift ให้เล่นด้วย
โหมดการขับขี่นะฮะจะเป็นปุ่มแยกมาตรงนี้ตรงพวงมาลัยนะ
ใช่หมุนได้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์ PDK นี่ครับตัวนี้ตัว wing หลังนะครับเราสามารถกดเพื่อให้มันกระดกขึ้นมานะครับเราสามารถปรับตัวโช้คไฟฟ้าเขาได้ในส่วนของหัวเกียร์นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตัวหัวเกียร์ด้วย
ครับ
สุดเลย อยากรู้ราคาแล้วค่ะ
ครับครับ
ราคาถ้าเกิดแบบว่าออกใหม่ป้ายแดงอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเท่าไหร่อันที่ไม่รวมแบบว่าที่มี option เพิ่มก่อนนะ
ไม่ถึง10 ล้านดี
ค่ะ
หลักล้านไม่ถึง 10
นะครับราคาใช่ราคาไม่ถึง10 ล้านดีนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ
ค่ะ
add on อะไรเข้าไปอีก
อ่า
นะครับแต่วันนี้นะครับสำหรับเรียกว่าอะไร
ลูกเพจวันทูคา
เอาอีกแล้ว
ต้องนิดนึงค่ะ
นะครับรถ
เมื่อกี้ยังไป100,000แล้วเลยอ่ะ
เพิ่งได้มาเลยนะคันนี้นะครับตัว
ค่ะ
หน้าร้านขายเท่าไหร่ดีกว่าอะ
718เวลานี้ตอนนี้ครับหน้าร้านเนี่ยเราตั้งอยู่ที่
ค่ะ
โอเคครับ
5,799,000
อ่ะ
จอง
จองเลยใช่ไหม
โอเค เรียบร้อยดีเลยเอาเชิญกลับไปเลยคือต้องบอกก่อนว่ารถประเภทนี้นะครับ
ค่ะ
รบกวนดีกว่าครับโทรเข้ามาหาเรานะครับ
ค่ะ อ่า
ราคาพิเศษเรามีให้อยู่แล้วนะครับเรามีให้อยู่แล้ว
อ๋อ
เอาเป็นว่าสาวกปอร์เช่คันนี้เป็นหนึ่ง choice แล้วกัน ถ้าใครยังไม่เคยสัมผัส
คุณเป็นอะไรคุณ
คันนี้ผมอยากได้มานานแล้ว
คันนี้เป็น GTR R35 แล้วก็เป็นสเปค Japan
ประเทศไทยศูนย์นิสสันคุณเดินเข้าไปบอกเฮ้ยผมอยากได้สกายไลน์
ครับ
อ่ะ
ไม่มี
ครับ
ไม่มี
ต้องนำเข้า
ต้องสั่ง ใช่
อย่างเดียวอันนี้นำเข้าแบบ
อย่างเดียว คันนี้นำเข้าแบบ32รถเนี่ยเดิมๆจากญี่ปุ่นเนี่ยมาเป็นสีดำ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่เจ้าของเรียกว่าชอบแดงอ่ะแต่ก็มา
อ๋อ
เรามา
ทำเป็นแดงเนี่ยก็แดงสกายไลน์นะแดง R35 ของเขาเลย
ครับ แดงตรงรุ่นนะ
แดงตรงรุ่น
ใช่ตรงรุ่นทุกอย่างเป็น Nismo หมดนะครับ
โอ้
ก็แต่งแท้
ยขนลุกเลย
นะครับไฟหน้า minor change เรียบร้อยหมดทุกอย่าง
นิสโมแท้ทั้ง คัน ว้าโอ้โหท้ายหล่อมาก
ค่ะ
ชุดแต่งเขาก็จะมีในส่วนของกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับกาบข้างวิงหลังต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทรง
ครับ
Nismo
ผมไม่เคยเปิดท้าย GTR เลย
ได้
ขอเปิดนิดนึงได้ไหมพี่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เรียกว่าถ้าสำหรับรถซุปเปอร์คาร์แล้วกันนะครับนี่ถือว่าใหญ่แล้ว
เยอะมาก
มันเป็นซุปเปอร์มันไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แต่มันแรงกว่าซุปเปอร์คาร์นะคันนี้พี่
ใส่ของได้เยอะ
เออ
ภายในของ R35 คันนี้หนัง Alcantara นะครับเดิน stitching สีแดง แล้วก็สลับในส่วนของลายไม้ที่เป็นคาร์บอน Kevlar หน้าปัดเรือนไม้ต่างๆ ก็เป็นคาร์บอน Kevlar หมด
ครับผม
คือคันนี้จูนโดย ECU Tech
อ๋อ
นะครับ
มี paddle shift นะตรงพวงมาลัย multifunction
มีครับมีให้เรียบร้อยเครื่องเสียงเป็น Bose ครับ
สภาพเนียบมากสำหรับรถปี2
2008
status หน้าจอตรงนี้นี่บอกคุณไม่ต้องไปซื้อเกจมาติดเลยนะ
ใช่ ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปซื้อวัดรอบคุณคะดิฉันคุกเข่าแล้วเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดิฉันอยากรู้ราคาแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ารถที่นำเข้ามา32เนี่ยค่ะราคาประมาณคร่าวๆเท่าไหร่พี่บัง
นะครับสำหรับเจ้า R35 GTR Japan Spec คันนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับรถปี 2008 นะนำเข้า 32 นะครับก็เปิดราคาไว้ที่ 6,999,000 แต่ไฟแนนซ์ได้ เรียกว่าถ้าใครที่มีเครดิตดีๆเลย ก็สามารถจัดได้เต็ม
คุณผู้ชมครับใครอยากได้ความแรง ความแรงแล้วเอาไปรบกวนช่วยเอาออกมาขับบ้างนะฮะอย่า
ให้คนอื่นได้ดูบ้างให้เราได้ยนโฉมบ้าง
ให้สัตว์ประหลาดอย่าให้ก็อดซิลล่าอสูรกายผมอยู่แต่ในโรงจอดรถไม่เอานะ
ครับ
ใครซื้อแล้วรบกวนเอาออกมาขับโชว์บ้างนะครับสำหรับเจ้า R35 คันนี้ฮะ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะ3คันวันนี้ที่ผมจัดมาให้ถูกใจใครไม่รู้แต่ถูกใจผมอะ
ใครที่บอกว่าสนใจเนี่ยอยากจะมาซื้อรถกับเราเนี่ยเรามีบริการอะไรให้บ้าง
ครับก็ AB Premium นะครับเอาง่ายๆว่าตั้งอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับเลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ
ค่ะ
1 กิโลนะครับอยู่ติดริมถนนใหญ่เลย บริการไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ต้องการรถยุโรปเบนซ์ BM มีแน่ ๆ อยู่แล้ว แล้วก็ประมาณพวกรถสปอร์ตเปิดประทุนต่างๆซูเปอร์คาร์นะครับก็ยินดีให้บริการทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยเรามีบริการทั่วไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
บริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับใครที่ไม่สะดวกมานะครับสามารถ
ค่ะ
call วิดีโอได้นะครับเราก็ถ่ายวิดีโอให้ดูได้นะครับทุกขั้นตอนในการเก็บงานนะครับไม่จำเป็นต้องมาเลย
ครับ ครับ
เรามี warranty หลังการขายให้นะครับเครื่องเกียร์กล่องนะครับส่วนควบ ECU ต่างๆนะครับอะไหล่ต่างๆเนี่ยรวมกว่า 180 รายการ
ครับผม
นะครับก็ 1 ปี 12,000 กิโลเมตร
ค่ะ
มีให้อยู่แล้วนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับรถเสียยางแตกแบตหมดนะครับทั่วประเทศไทยเรามีบริการรถยกรถสไลด์ให้ด้วย
ค่ะ
ในส่วนของช่องทางการติดต่อบ้างครับพี่
ครับก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 095-000-5555 ครับย้ำอีกครั้งครับ 095-000-5555 นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Channel YouTube นะครับ AB Premium Motor Facebook หน้าเพจนะครับแล้วก็รวมถึง TikTok นะครับก็ค่อนข้างจะทำทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ครับผมหรือถ้าใครนึกไม่ออกเข้าไปที่แอป one2car ครับ search ว่า AB Premium Auto ขึ้นแน่นอนนะฮะวันนี้เต็มอิ่มครับ3คันถูกใจผมและมั่นใจว่าน่าจะถูกใจลูกเพจโดยเฉพาะคุณผู้ชายหลายๆคนนะครับวันนี้ขอบคุณบางมากนะครับ
ครับ ครับ